จิตวิทยาการทำให้คนอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเรา กลับมาเรื่องนี้นะครับให้เขาอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเรานะไม่ใช่เราอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเขามันคิดกับคนละเกม จำไว้ว่าอะไรก็ตามในโลกใบนี้ยิ่งหายาก คนยิ่งอยากได้ พระเครื่องเอ่ยเพชรเอ่ยพลอยเอ่ยทองเอ่ยต่างๆพวกนี้ ยิ่งหายากคนยิ่งอยากได้ ยิ่งมีน้อยก็จะยิ่งราคาแพง นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเขารู้สึกว่า คุณเหมือนกับประเคนชีวิตของตัวเองให้กับเขา คนจะยิ่งรู้สึกว่าไร้ค่าอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างอันหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับเขาแคร์และสนใจเรามากขึ้นนะครับ เวลาไม่สนใจเนี่ยเราก็ไม่ง้อต่างๆพวกนี้นะครับเขาก็ง้อเราตลอดนะครับบทเรียนของครูคมก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมันมีวิธีการครับในการพลิก ให้คนเนี่ยครับ รู้สึกว่าเราเนี่ย เป็นคนที่เขาอยากเอาชนะใจเรามากที่สุด โดยการที่เรามี3บุคลิกคือเป็นบุคลิกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ให้อยู่ใน3บุคลิกนี้ครับที่คนจะอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเรา และอยากให้คุณสนใจเขามากที่สุดเขาจะพยายามดึงความสนใจสนใจฉันหน่อยสินะครับคุณสนใจฉันหน่อยตอบแชทฉันหน่อย โทรหาฉันหน่อยถ้าคุณมีบุคลิกลักษณะ ดัง3ข้อดังต่อไปนี้ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ครับ3บุคลิกนี้ การศึกษาพบว่าคุณจะเป็นคนที่หายากที่สุด บุคลิกที่1ครับคือการจำเรื่องที่เขาเล่าในอดีตได้เขาเคยเล่าว่าเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเขาเคยเล่าว่าเนี่ยปวดแขนปวดเข่าปวดขาปวดอะไรก็ตามแต่พวกนี้เขารู้สึกว่าเนี่ยเขาเคยเล่าครับผ่านไป1สัปดาห์ คุณลองถามเขากลับไปครับว่าเฮ้ยแล้วอาการปวดแขนของคุณเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วหายแล้วหรือยัง คนจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยจำรายละเอียดต่างๆคนจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยใส่ใจเขาคนจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เห็นค่าเขามากที่สุดแล้วสมอง reptilian brain จะรู้สึกว่าเราเป็น safe zone ที่ดีที่สุดมันจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่อบอุ่นมากที่สุดการที่คุณทำแบบนี้จะทำให้สมองของอีกฝ่ายหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าออกซิโทซินหรือ ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ยิ่งทำมากเท่าไหร่ ยิ่งผูกพันมากเท่านั้นครับ เทคนิคที่2ครับคือการไม่ตัดสินความคิดครับไม่ว่าเขาจะเล่าอะไรมาก็ตามแต่ ฟังและบอกว่าเฮ้ยเข้าใจนะถ้าเป็นฉันฉันก็คงรู้สึกเหมือนกับคุณเลยไม่ตัดสินครับว่าเฮ้ยแล้วทำไมทำแบบนั้นวะทำไมทำแบบนี้ไม่ครับแต่บอกว่าเนี่ย ก็เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยที่คุณทำแบบนั้นก็คงจะเป็นเพราะแบบนั้น1 2 3 4จะทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็น safe zone ที่ดีที่สุดแล้วสมองจะหลั่งสารออกซิโทซินบุคลิกที่3ครับคือการที่คุณเป็นคนที่ให้เวลากับทุกด้านในชีวิตของตนเอง คนที่คนมันดูถูกคือคุณเอาเวลาทั้งหมดให้กับเขา คือคุณมีกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ในชีวิตเนี่ยคุณต้องให้เวลากับทุกขอไปทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในทุกด้านของชีวิตให้เขาเห็นว่าฉันไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดประเคนให้กับคุณหรือฉันไม่ได้ใช้ชีวิตของฉันยัดเยียดเข้าไปในชีวิตของคุณ เมื่อคนรู้สึกว่าหายากเกิดอะไรขึ้น จะอยากได้ แต่ถ้าหาง่าย จะดูถูกครับ ยังมีอีกครับนะวิธีการทำให้คุณกลายเป็นคนที่หายากอีกเอาไหม วันนี้แจกเทคนิคกันแบบจุกๆครับ 58 ข้อทำให้แฟนมองว่าคุณเป็นคน โคตรหายาก ใครที่อยากได้ทั้ง 58 ข้อนี้ให้พิมพ์คำว่า ได้ใจ ตามด้วยหมายเลข1ครับ แล้วบอท จะส่งทั้ง 58 ข้อนี้ให้คุณแบบฟรี โดยไม่มีการไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น นะครับในการที่ครูคมช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ